ก็การรณรงค์ครั้งนี้นะครับทำในนามของกลุ่ม Resolution นะครับถึงเวลารัฐธรรมนูญใหม่ กลุ่ม Resolution คือความร่วมมือกันนะครับของ 4 องค์กรได้แก่ คณะก้าวหน้าพรรคก้าวไกล แล้วก็กลุ่มรัฐธรรมนูญก้าวหน้าหรือ CONLAB นะครับแล้วก็ทาง iLaw 4 องค์กรที่ร่วมมือกันในชื่อของ Resolution สำหรับการรณรงค์ครั้งนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของการเข้าชื่อใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญตามมาตรา 256 นั่นก็คือใช้สิทธิ์ของประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 50,000 คนขึ้นไป ในการเข้าชื่อเสนอร่างรัฐธรรมนูญ แก้ไขเพิ่มเติมเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา ทีนี้เวลาเราพูดถึงเรื่องของการแก้ไขเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ย มันน่าจะมีอยู่ 3 ช่องทางใหญ่ๆนะครับที่ถูกพูดถึงกันในเวลานี้ ช่องทางแรกนั่นก็คือเรื่องของการยกเลิกรัฐธรรมนูญ 60 ทั้งฉบับ และก็ทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับโดยปราศจากข้อจำกัดใดๆเลยนะครับ อันนี้เนี่ยถามว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ประเทศไทยก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ แต่มันเกิดด้วยวิธีการนอกวิถีทางตามรัฐธรรมนูญ นั่นก็คือทำรัฐประหารเลิกรัฐธรรมนูญทิ้งแล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ วิถีทางแบบนี้เราไม่ประสงค์ที่จะให้เกิด ทีนี้ถ้าอยากจะให้ประชาชนแสดงตัวออกมามันต้องทำอย่างไรนะครับ นั่นก็คือทำประชามติเพื่อเลิกรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ แล้วให้ประชาชนไปร่วมกันร่างรัฐธรรมนูญใหม่ขึ้นทั้งฉบับโดยปราศจากข้อจำกัด ไอ้ช่องทางนี้นะครับ ผมย้ำว่าการประชามติตรงนี้เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่การประชามติภายใต้ระบบของกฎหมายที่เป็นอยู่นะครับ แต่เป็นประชามติที่เป็นอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญของประชาชน ช่องทางที่ 2 ที่ทำกันไปแล้วนั่นคือแก้ 60 เพื่อเปิดทางให้มีสสรและทำใหม่ทั้งฉบับ แต่ปรากฏว่าเริ่มทำกันไปแล้วก็ถูกเบี้ยวเอาดื้อๆนะครับ เมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับทำให้ตกไปหนำซ้ำดูทีท่าว่าจะมีการตีความว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแบบนั้นเนี่ยอาจจะต้องไปประชามติกันก่อนหรือเปล่า ถึงจะเริ่มแก้แบบนี้ได้นะครับ ก็ยังถกเถียงกันอยู่ในสภาว่าจะไปถึงขั้นไหนนะครับ อันที่ 3 คือแก้รายมาตรานะทีนี้แก้รายมาตราตอนนี้ในรัฐสภามีความพยายามเริ่มพูดกันเรื่องการแก้รายมาตรา แต่ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยมันเป็นการแก้ประเด็นที่เล็กมาก คือระบบเลือกตั้งนะครับ เป็นการแก้เพื่อประโยชน์ของนักการเมืองนะครับ แก้ระบบเลือกตั้ง แก้เรื่องที่มาตรา 144 ที่สสอยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับงบประมาณนะครับ ดังนั้นมันไม่ได้สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างใดๆเลย นี่จึงเป็นที่มาที่ทางพวกเรากลุ่ม Resolution ตัดสินใจรณรงค์นะครับว่าเราจะมาใช้สิทธิ์ของประชาชนตามรัฐธรรมนูญที่มีอยู่เนี่ยเข้าชื่อเสนอแก้รายมาตรา แล้วแก้ประเด็นใหญ่ๆนะครับ แก้ประเด็นใหญ่นั่นคือเราตั้งชื่อว่าขอคนละชื่อเพื่อรื้อระบอบประยุทธ์ เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้วางกลไกหลายอย่างนะครับที่ค้ำยันระบอบประยุทธ์เอาไว้ได้นะครับชวนแล้วก็พี่น้องประชาชนก็คงเห็น อิทธิฤทธิอิทธิเดชของรัฐธรรมนูญ 60 กันมากพอสมควรแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าจะเริ่มรณรงค์ทีนี้ก็จะตั้งใจว่าจะรณรงค์ ตั้งเป้าแรกไว้สัก6เดือนลองดูว่า6เดือนนะครับจะได้จำนวนที่มากพอไหมแน่นอนรัฐธรรมนูญบอกเอา 50,000 แต่เราอยากได้ให้เยอะอยากได้ให้หลายแสนอยากได้ให้ถึงล้านเพื่อที่มันจะเป็นนัยยะสำคัญส่งเสียงไปถึง สถาบันการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งวุฒิสภาครับ
อาจารย์คะอันนี้ไม่เป็นการหาแนวร่วมเพิ่มเติมจากที่อ่านร่างมาเนี่ยดูเหมือนจะไม่แตะหมวด1หมวด2อันนี้คือการลดเพดานเพื่อเพิ่มแนวร่วมในการต่อสู้กับระบอบประยุทธ์นะฮะ
คืออย่างนี้นะครับในส่วนตัวผมเนี่ยนะครับ ผมยืนยันมาโดยตลอดว่ารัฐธรรมนูญไทยเนี่ยมันต้องทำใหม่ทั้งฉบับ รัฐธรรมนูญไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมวด ที่2เนี่ยนะครับที่มีปัญหาถกเถียงกันเนี่ยมันมีหลายเรื่องที่จะต้องจำเป็นจะต้องปรับปรุงแก้ไข และรัฐธรรมนูญไทยก็ไม่ได้ห้ามการแก้หมวด1หมวด2นะครับแต่สำหรับการรณรงค์ครั้งนี้เรามุ่งเน้นไปที่กลไกสำคัญที่ขัดขวางนะครับการแก้รัฐธรรมนูญกลไกสำคัญที่รับรองการสืบทอดอำนาจของคสช.ไว้นะครับส่วนประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับก็ผมก็จะรณรงค์ในการทำความคิดนะครับให้ความรู้ในทางวิชาการต่อไปว่าถ้าหากในอนาคตเราต้องการพูดถึงเรื่องการแก้ไขหมวด1หมวด2เนี่ยมันมีประเด็นใดที่ควรแก้ไขให้สอดคล้องกับหลักการประชาธิปไตยบ้าง
ก็คือ resolution ไม่แตะหมวด1หมวด2
ก็ตามที่ข้อเสนอเนี่ยครับก็คือเราพุ่งเป้าไปที่4ประเด็นใหญ่นะครับนั่นก็คือเรื่องของ การยกเลิกวุฒิสภาให้เหลือเพียงสภาเดียวนะครับเรื่องของการ โละนะครับศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระนะครับเรื่องของการยกเลิกแผนยุทธศาสตร์และแผนปฏิรูปประเทศแล้วก็ล้างมรดกคณะรัฐประหารทีนี้ผมอยากทำความเข้าใจนิดหนึ่งตรงที่ว่าเวลาถามว่าแตะไม่แตะเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่หมายความว่าเราไม่สนใจเรื่องนั้น นะครับคำว่าแตะไม่แตะนี่คือวันนี้คือเรารณรงค์4ประเด็น นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สนใจเรื่องของหมวด1หมวด2นะครับเพียงแต่การรณรงค์ครั้งนี้เราว่ากัน4ประเด็นเท่านั้นเองนะครับ
คือผมว่าอาจจะต้องกลับมาย้ำครับว่าเรากำลังเดินถนนคู่ขนานอยู่นะครับมันมี2ประเด็นที่แตกต่างออกไปเป็นแรกคือการเดินสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งทางกลุ่ม Resolution ก็ยืนยันมาตลอดว่าการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยจำเป็นต้องให้สสรที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมีอำนาจในการพิจารณาแก้ไขหมวด1หมวด2ได้นะครับแต่ว่าถนนที่เรากำลังเดินอยู่ในสายนี้เป็นสายคู่ขนานอีกสายหนึ่งคือการแก้ไขเรื่องของรัฐธรรมนูญรายมาตรานะครับซึ่งประเด็นที่เราต้องการจะแก้ไขเนี่ยก็คือต้นตอของปัญหารัฐธรรมนูญ60ก็คือการที่ระบอบประยุทธ์หรือว่าคสช.เนี่ยใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือในการสืบทอดอำนาจแล้วก็การขัดขวาง การสร้างหนทางกลับสู่ประชาธิปไตยซึ่งก็จะครอบคลุมทั้งหมด4ประเด็นหลักนะครับอาจจะขยายความใน4ประเด็นหลักที่ครอบคลุมอยู่ในร่างอีกสักนิดหนึ่งนะครับประเด็นแรกนี่คือการล้มวุฒิสภานะครับคือเราเห็นชัดเจนมากว่าวุฒิสภาเนี่ยถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสืบทอดอำนาจที่ชัดเจนที่สุดนะครับ250 คนที่นั่งอยู่ในวุฒิสภาเนี่ยถูกแต่งตั้งโดยคสช.โดยตรงแต่ว่ากลับมีอำนาจล้นฟ้ามากไม่ว่าจะเป็นอำนาจเลือกนายกอำนาจแต่งตั้งองค์กรอิสระอำนาจร่วมโหวตกฎหมายปฏิรูปประเทศและก็อำนาจในการขัดขวางการแก้รัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะ หยุดสกัดกั้นการสืบทอดอำนาจได้เนี่ยจำเป็นที่เราจะต้องปรับระบบรัฐสภาเนี่ยมาเป็นสภาเดี่ยวที่มีแต่สภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งทั้งหมด500 คนนะครับประเด็นที่2เนี่ยคือการโละศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระเนี่ยเราไม่ได้หมายความว่าเราจะยกเลิกแต่หมายความว่าเราจะปฏิรูปทั้งที่มาทั้งอำนาจและก็การตรวจสอบนะครับนั่นหมายความว่าพอปัจจุบันเนี่ยที่ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและก็กรรมการองค์กรอิสระทุกคนเนี่ยต้องผ่านการรับรองโดยสวเนี่ยก็ทำให้ประชาชนนั้นขาดความศรัทธาแล้วก็ตั้งคำถามความเป็นกลางเนื่องจากสวเหล่านี้ถูกเลือกตั้งโดยคสช.เพราะฉะนั้นถ้าเรายุบเหลือสภาเดี่ยวเนี่ยเราก็ให้กระบวนการสรรหากรรมการองค์กรอิสระและก็ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีความเป็นกลางและก็ยึดโยงกับประชาชนมากขึ้นบวกไปถึงการวางขอบเขตอำนาจให้ชัดเจนนะครับเพื่อให้ประชาชนนั้นมั่นใจว่ากระบวนการยุติธรรมกระบวนการจัดการเลือกตั้งหรือว่ากระบวนการตรวจสอบการทุจริตเนี่ยมีความเป็นกลางทางการเมืองจริงนะครับประเด็นที่3เนี่ยคือการเลิก ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แล้วก็แผนปฏิรูปประเทศเราไม่ได้หมายความว่าเราไม่เห็นความสำคัญของการมียุทธศาสตร์นะครับแต่ว่าแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเนี่ยมันอันตรายตรงที่ว่าถ้าเกิดว่านักการเมืองคนไหนไม่ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติเป๊ะๆนะครับใน 20 ปีข้างหน้าเนี่ยมันสามารถถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการเล่นงานนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามได้นะครับเราก็มองเห็นว่านโยบายของรัฐบาลเนี่ยควรมีความยืดหยุ่นและก็เป็นสิ่งที่ประชาชนนั้น เลือกผ่านเวทีการเลือกตั้งครับส่วนประเด็นสุดท้ายคือการล้าง มรดกรัฐประหารนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้เห็นนะครับว่าการที่ใครคนใดคนหนึ่งจะคิดจะทำรัฐประหารขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีราคาที่ต้องจ่ายนะครับแล้วก็เราจะยกเลิกมาตรา 279 ที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นการนิรโทษกรรมให้คำสั่งของคสช.ทุกฉบับเนี่ย เป็นชอบด้วยกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการยกเลิกตรงนั้นเพื่อทำให้หวังว่าจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยปลอดการรัฐประหารอีกครับ
ตามที่คุณต้องใช้งบประมาณไม่ว่านะคะ เราไม่มีการเงินส่วน ถ้าตีความแบบนี้ก็เท่ากับมอบอำนาจให้นายกในการตัดสิน ว่าจะ มีพรบ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตนะคะเราก็มีแผนแม่บทประเด็นการต่อต้านการทุจริต ก็มีเขียนไว้บอกว่าคนไทยเนี่ยนะคะจะต้องมีวัฒนธรรมมีพฤติกรรมที่ซื่อสัตย์สุจริต แต่ไม่มีตรงไหนเลยเขียนไว้ว่าจะต้องเพิ่มอำนาจให้ประชาชนได้มีโอกาสในการติดตามตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐมากขึ้นตามหลักการของ Open Data แล้วก็ Open Governance ซึ่งเราได้มีกระแสเรื่องนี้ นะคะและจริงๆก็สวนทางด้วยซ้ำเพราะว่าร่างพรบข้อมูลข่าวสารที่เขาอ้างว่าเป็นกฎหมายปฏิรูปที่ผ่านครม.และผ่านเข้าสภาเนี่ยสวนทางกับหลัก